กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
เม้าส์มันส์คันปากเหมือนเดิม <laughs>
เหมือนเดิมคุณผู้ชมนะฮะสนับสนุนโดยช่วงนี้นะผลิตภัณฑ์นะ Florence นะคุณผู้ชมนะวิตามินสำหรับสาววัยทองคุณผู้ชมนะฮะเขาบอกว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้เป็นเภสัชกรนะคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ อื ม
ตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Florence นะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นและก็สร้างการปรับฮอร์โมนให้สมดุลลดอาการวัยทองวัยทองเป็นยังไง
อืม
หลายคนก็บอกว่าฉันก็เคยเป็น
ค่ะ
อาการเหวี่ยงวีนโมโหง่ายร้อนวูบวาบอยู่ในร่างกายคุณผู้ชมนะแล้วก็นอนไม่หลับตื่นเวลาดึกๆคนอื่นเขาหลับกันแต่เราตื่นในเวลาดึกๆนะฮะแล้วก็มันส่งผลกระทบสู่ภายในด้วยก็คือมันจะเกิดอาการช่องคลอดแห้งแล้วก็ตกขาวด้วยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ อื ม อืม ค่ะ
ใครที่อายุนะ30จะไป40หรือ30เนี่ยแหละฮะเดี๋ยวนี้วัยทองมันมาเร็วเพราะว่าเกิดจากภาวะความเครียดการทำงานแล้วก็ส่ภาวะของร่างกายหลายๆอย่างมันมาเร็วกว่าปกติคุณผู้ชมนะฮะ
อาใช ค่ะ
และต้องบอกไว้ก่อนว่าสารสกัดเนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติแท้ๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากถั่วเหลืองโสมตังกุยนะฮะเห็ดหลินจือแล้วก็น้ำมันรำข้าวครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้เข้ามาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มเลย ปกติ 1 กล่องนะคะเขาจะมี 10 เม็ดด้วยกันค่ะ ราคาอยู่ที่ 495 บาท แต่ถ้าวันนี้คุณรับไปเลย 2 กล่องนะคะ แถมให้เลยทันทีอีก 1 กล่องนะคะ ราคาเพียงแค่ 990 บาท หรือถ้าซื้อเป็นแบบ 3 กล่องนะคะ จะแถมให้เลย 2 กล่องในราคาเพียงแค่ 1,480 บาท และถ้าคุณรับไปเลย 4 กล่อง แถมให้เลย 4 กล่องทันทีในราคาเพียงแค่ 1,980 บาทเท่านั้น สนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะที่เบอร์นี้เลยค่ะ 095 529 3555 ย้ำค่ะ 095 529 3555 ค่ะ
หลายคนถามมาเยอะว่า Florence มีอย.ไหมมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะแล้วก็จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าเจ้าของเป็นเภสัชกรนะคุณผู้ชมนะฮะเปิดใจนะกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ปลอดภัย อืม
Florence นะคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
มากันที่ข่าวต่อไปครับ
ก็เป็นข่าวของผู้หญิงเวลาผู้หญิงมีปัญหากัน
ใช้คำว่าผู้หญิงคนเดียวไม่ได้ต้องคนสวยตีกัน
ทำไม อ๋อแต่เป็นคู่คนสวยจริงๆนะแม่นะ
คนสวยตีกัน
นี่เลยสำหรับคู่นี้นะคะเป็นมวยที่แบบว่าถูกคู่จริงๆสำหรับคุณดิว อริสราแล้วก็คุณเบลบุษยาหลายคนก็งงว่าเอ๊ะคุณเบลบุษยานี่คือใคร คุณเบลเนี่ยคือลูกสาวของพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากร ซึ่งก็ที่เคยมีคดีในเรื่องของอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษานั่นเองนะคะแต่ว่าจู่ๆเนี่ยงานมาเข้าคุณดิวเนื่องจากว่าคุณเบลเนี่ยมีการโพสต์ลงนะคะเป็นการโพสต์แฉในเชิงที่ว่าคุณดิวเนี่ยมีการมาด่าลามถึงพ่อแล้วก็ครอบครัวของเธอ
ฮะ
แล้วก็มีการเหยียดเพศสภาพของทอมและเลสเบี้ยน ในตรงนี้เนี่ยคือแฟนของคุณเบลเป็นทอม
อ่าฮะ
และคือเธอเหมือนกับหมายความว่าคุณดิวเนี่ยมีการไปว่าให้กับแฟนของเธอนั่นเองนะคะ คุณเบลก็มีการออกมายืนยันว่าไม่ได้เป็นคนหาเรื่องก่อน
ฮะ
พยายามห้ามทุกอย่างแล้วแต่ก็เอาไม่อยู่ ซึ่งมหากาพย์นี้เนี่ยคุณเบลได้มีการโพสต์แฉแบบว่าลงในสตอรี่เยอะมากๆเลย มีเป็นหลายหัวข้อมากๆแจงเป็นข้อๆเลยนะคะ ก็มีการลงเอาไว้บอกว่าเนี่ยชอบเหยียดคนอื่น หมายถึงคุณดิวนะคะ ชอบเหยียดคนอื่นสายตาปากออกหมดทำให้คนรู้สึกเนี่ยด้อยค่าคบกับทองดังๆมาก็หลายคนนะแล้วมาเหยียดเพศคนอื่นนี่เพื่ออะไร เลิกเป็นดี้หรือเลิกเป็นเลสเบ้แล้วก็มาถามว่าคนอื่นนี่แปลกมากหรอชอบทะเลาะกับคนอื่นไปทั่วเวลาซื้อของก็ไม่เคยได้เงินแม้แต่ว่าให้ใบเสร็จไปแล้วก็ไม่ให้เงินแถมมาโกหกเก่งอีก
อ่า
พาเพื่อนอันเนี้ยหลายคนโฟกัสข้อนี้แม่บอกว่าพาเพื่อนนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไปเที่ยวทะเลหลังจากนั้นมาเรียกเก็บเงินเพื่อนทีหลังจนเพื่อนงงกันหมดนึกว่าชวนไปเที่ยวแล้วจะออกให้
เออ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายคนก็มองว่าเฮ้ยถ้าปกติคนเราอะแม่หนูชวนแม่ไปทานข้าวหนูชวนแม่ไปดูหนังหนูต้องเลี้ยงแม่หรอ
หนูต้องเลี้ยงแม่สิ
จริงหรอ
หนูชวนเพราะว่าแม่บอกว่าฉันไป เพราะเธอชวน
อะถ้าหนูบอกแม่เราไปกินข้าวกัน
เราไปกินข้าวกันนั้นหมายความว่าต่างคนต่างออก
เออ ใช่ไหมต่างคนต่างออกอันนี้ก็คือเหมือนชวนไปเที่ยวไง
อืม มันอยู่ที่บริบทด้วยค่ะว่าตอนที่ชวนน่ะตกลงกันว่ายังไง
อืม ก็นั่นน่ะสิเนาะ
เพราะว่าส่วนใหญ่แกไปกับฉันเดี๋ยวฉันออกให้เองอย่างเงี้ยเราไป
ค่ะ อ๋อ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 
ถ้าเกิดแกไปกับฉันเดี๋ยวฉันก็มาเก็บบิลแกที่หลังอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับน้องดิวนะลูกนะ
อ่า
เป็นพี่พี่ก็ไม่ไป
อ๋ออ๋อ
เพราะกูอยู่เฉยๆกูไปเสียตังค์กูไม่เอาแต่ถ้ามึงเลี้ยงกูเดี๋ยวกูไป
อืมอืม แต่ว่าชาวเน็ตเนี่ยเขาก็ตั้งข้อสังเกตนะแม่ว่าอ้าวงั้นแสดงว่าคนที่เข้ามาหาคุณดิวเนี่ยแล้วคือหวังที่จะไม่จ่ายคือเหมือนกับว่าคบกันเพราะผลประโยชน์หรอ
มันผลประโยชน์ไหมพี่ไม่ทราบมันพูดยากว่ามันจะมีผลประโยชน์อะไรนะฮะแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นเพื่อนกันเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเอ้ยไปกินข้าวกันแกคือการบอกชวนไปกินข้าวกันหมายความว่าฉันกับเธอก็ช่วยกันออก
อืม อืม อืมแชร์กัน
แต่ถ้าบอกว่าเออแกไปกินข้าวเดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยง
อ่าอันเนี้ยคือออกให
อันนี้มันชัดเจนเอ
้อืม
เพราะคงไม่มีเพื่อนคนไหนไปแล้วก็ต้องไปแบบว่าอเมริกันแชร์หรอกค่ะเพราะเขาก็อยากจะให้เซเลบริตี้หรือดาราที่รวยๆเลี้ยงมากกว่าเหมือนเพื่อนพี่บอกว่าพี่เตา
ค่ะ อืม
เหมือนลูกค้าแล้วกันนะแล้วก็จะโดนลูกค้าชวนไปทานข้าวบ่อยไปไปเดี๋ยวพี่พาไปกินที่ร้านนี้ร้านนี้ก็หมายความว่าลูกค้าต้องเลี้ยง
อืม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 อม อ๋อ
ถ้าจะให้เราพวกเราไปนั่งกินแล้วก็ช่วยกันจ่ายเนี่ยพวกเราไม่กินเพราะว่าพวกเรากินข้างทางได้
มันก็อยู่ที่บริบทอย่างที่แม่ว่าจริงๆอะนะมันก็ต้องดูสถานการณ์ซึ่งเราไม่ได้อยู่ตรงบทสนทนานั้นของเขาไงเราก็เลยไม่รู้ไง
อืม คือทั้งคู่เนี่ยเขาต้องบอกว่าก็เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะ มี background ที่เกี่ยวพันกับนักการเมือง เราก็ต้องพูดกันแบบตรงๆนะฮะ
<laughs> อ่าอ่าใช่ใช
น้อง่ดิวเนี่ย ก็เป็นอดีตแฟนของคุณไผ่ วันพอยท์หรือน้องไผ่นะคะ
ใช่ค่ะ อ่า
ตอนนี้ไผ่ก็อยู่พรรคพลังประชารัฐเนาะ
ใช่ใช่
สมัยก่อนก็อยู่อีกพรรคหนึ่งเป็นสสจังหวัดกำแพงเพชร
ค่ะ
แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเลิกลากันไปแล้วแต่ว่าเขาก็จะมีมิตรภาพที่ดีต่อกันอยู่
อืม
มีอะไรไผ่ก็จะช่วยดิวตลอด
อืม
ส่วนน้องอีกคนชื่อน้องอะไรนะสวยๆเนี่ย
อ่าชื่อคุณเบลค่ะ
น้องเบลเนี่ยก็เป็นลูกสาวของ
พันตำรวจโทบัญญิน
บัญญิน ซึ่งท่านตอนนี้ก็อยู่ในเรือนจำ
อ่าเรือนจำเรียบร้อยแล้ว
แล้วก่อนหน้านี้ที่พี่เต๋าจำได้เนี่ยเพราะน้องเบลเนี่ยเขาเคยลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสไหมสสมั้ง
อืมอืมอืม
ของทาง
พักหนึ่ง
พรรคหนึ่งซึ่งเป็นพรรคที่คนเลือกเยอะที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เสร็จปั๊บเนี่ยก่อนหน้านั้นที่พี่เต๋าจำได้เมื่อประมาณปี2ปีที่แล้วเนี่ยน้องอะไรน้องผู้หญิงสวยๆคนเนี้ย
ค่ะคุณเบล
รู้สึกว่าจะโดนในเรื่องของการถูกตำรวจเนี่ยใส่ตำรวจตั้งด่าน
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็จับ
เรื่องอะไรแม่
เกี่ยวกับเรื่องของถ้าเกิดไปค้นใน Google เราก็จะทราบเลยว่าเรื่องอะไร
อ๋อแม่ไม่อยากพูดใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
นั่นแหละนะฮะแล้วก็น้องเขาก็หายไปเลยแล้วก็มาโผล่อีกทีก็คือมามีเรื่องกับดิว อริสรา ซึ่งจริงๆแล้วสองคนนี้เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน
<laughs> เอ้า
หรือเปล่า
เอ้าไม่ใช่เหรอแม่
หาลัน เป็นเพื่อนกันมาก่อน
อ้าวเหรอ
แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยถ้ามีการเหยียดอันนี้พี่เต๋าวิเคราะห์นะฮะถ้ามีการเหยียดเพศสภาพเนี่ยจริงๆก็ไม่ควรเหยียด
อืม
เพราะว่าดิว อริสราหรือน้องดิวของเราเนี่ยสมัยก่อนก็เป็นทอม
เขาเหยียดจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงแม่เออ
เราไม่ทราบแต่ว่าทางที่น้องเบลเขาเขียนมามันเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อ่า
เขาก็น้องดิวเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนที่จะเข้าวงการเนี่ยน้องดิวเนี่ยก็เป็นทอมมาก่อน
เป็นเลสเบี้ยนหรือว่า
ก็เป็นทอมนั่นแหละ
อ้าวเหรอ
เป็นผู้หญิงตัดผมซอยสั้นและมีบุคลิกคล้ายผู้ชาย
อ้าว จริงเหรอแม่
ใช่แต่ของพวกนี้มันเปลี่ยนกันได้ไง
อ๋อเหรอ อันนี้ไม่เคยทราบเลย
แต่ดิวเขาก็เป็นเด็กน่ารักคนหนึ่งเป็นเด็กน่ารักคนหนึ่งแล้วก็
แต่เขาสวยมากอืม
เนี่ยแหละครับก็เนี่ยเป็นการสาวไส้ให้กากินกันแล้ว มันก็เรียกว่ามหากรรมสาวไส้แล้วซึ่งก่อนหน้านี้ดิวก็เคยมีเรื่องฟ้องร้องกับซีแนม
ใช่
จำได้ไหมเรื่องของร้านทำธุรกิจด้วยกันใช่ไหมแล้วก็ไม่ลงตัวแล้วก็มีการฟ้อง
จำได้ อืม
แล้วก็ทนายความที่ไปว่าความให้น้องดิวเนี่ยพี่เต๋าก็สนิทด้วย
เออนะ
นั่นแหละค่ะก็ มันไม่ก็พูดยากนะครับก็เป็นอดีตเพื่อนกันแล้วก็มีการมหกรรมสาวไส้ให้กากินกันเวลามันสาวไส้เนี่ย
อืม
คนที่จะเจ็บปวดก็คือคนที่ถูกสาวแต่คนที่สนุกก็คือกาค่ะ
ค่ะ ก็คือเราคือกา
เราก็คือนักข่าวสื่อมวลชนก็จะสนุกว่าอ๋อคนนี้เขามีพฤติกรรมอย่างนี้เหรอแล้วเดี๋ยวต่อไปดิวไปออกงานอีเวนต์นักข่าวก็ต้องรอสัมภาษณ์ว่าเป็นยังไง
<laughs> อื
ตอนนี้ดิวก็ต้องเงียบก่อน
ม อืมแม่แล้วถ้าเกิดอันนี้ถามนิดนึงถ้าคนที่เขากำลังมีข่าวเนี้ย
หรืออ่ะ
คนที่เขาจัดงานอีเวนต์เขาอยากจะดึงตัวคนที่กำลังมีข่าวไปออกงานเพราะว่านักข่าวก็จะมาเยอะ
เอาแน่นอนค่ะ เขาสู้ราคาค่ะใช่ก็นักข่าวมาก็เรียกฟ้าเรียกฝนได้ค่ะ
ใช่ไหม อ๋อ อันนี้คือเป็นสาเหตุที่บางคนที่เกี่ยวกับคุณดิวเนาะแม่เขาก็อยากจะสร้างข่าวขึ้นมาอย่างนี้ก็มีใช่ไหม
ข่าวปลอมมันก็มีเยอะแต่ข่าวลักษณะอย่างเงี้ยคงไม่ใช่ข่าวปลอม
อันนี้ไม่ปลอมหรอก
คงทะเลาะกันจริงๆแล้วก็มีการมหกรรมสาวไส้กันเกิดขึ้นแต่นี้ขดแรกเนี่ยก็จะเป็นของน้องเบลสาวน้องดิวแล้วเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวน้องดิวก็ต้องสาวน้องเบลต่อ
เออเออ อ๋อ ค่ะ ตอนนี้คุณดิวเนี่ยยังไม่ได้ออกมาพูดถึงคุณเบลแต่ว่าสิ่งที่คุณดิวทำตอนนี้ก็คือมีการออกมา thank you my friend เพื่อนๆหลายๆคนเพราะเพื่อนๆให้กำลังใจ
ก็ได้เดี๋ยวสักพักนึงก็ต้องมีมหกรรมสาวไส้
thank you กันไป
นะคะก
ค่ะ
็ พี่ว่าถ้าเกิดเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็ทะเลาะกันแค่เรื่องไม่เป็นเรื่องหรืออาจจะมีเรื่องที่ลึกกว่านั้นแล้วมันไม่ได้เป็นข่าวแล้วก็เราไม่ทราบเนี่ยพี่ว่าเคลียร์กันดีกว่า
อันนี้ทางด้านของค่ะ
เพราะว่าทั้งสองคนสวยทั้งคู่เลยนะ
สวยมากแม่สวยจริง
สวยมากด้วยนะไม่ได้สวยธรรมดานะ
เออเป็นมวยถูกคู่มากเลยแล้วก็เห็นว่าหวานใจคนใหม่ของคุณดิวเขาก็ออกมาปกป้องด้วยนะเขาออกมาโพสต์แต่ว่าเขาเป็นชาวต่างชาติเนาะอันนี้แปลเป็นภาษาไทยมาให้นะคะเขาก็ออกมาเป็นพูดเป็นข้อๆเลยบอกว่าหนึ่งการบอกว่าแฟนผมเนี่ยเป็นพวกเหยียดเพศเหยียด
อืม ฮะ
LGBT เนี่ยมันเป็นอะไรที่ตลกมากเลยเธอมีเพื่อนสนิทหลายคนที่อยู่สังคมแห่งความแตกต่างหลากหลายแล้วก็สวยงามสองที่บอกว่าเธอเนี่ยคบเฉพาะผู้ชายรวยๆอันนี้เนี่ยผมต้องขอขอบคุณสำหรับคำชมนะครับก็ใช่นะครับคนที่ประสบความสำเร็จจะคบหากับคนที่ประสบความสำเร็จเหมือนกันเพราะว่าศีลเสมอกันเออนี่มันก็ใช่นะคะส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยคุณเซบาสเตียนนะคะเขาก็บอกว่าเธอเรียกเก็บเงินจากทริปที่ผมพาเธอไปเที่ยวหรอสำหรับเพื่อนสนิทของพวกเรานั้นพวกเราทั้งสองคนคือมีน้ำใจให้ไม่อั้นซึ่งเพื่อนๆของพวกเราต่างก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จเหมือนกันและทุกคนก็ภูมิใจในจุดนี้ไม่มีใครเป็นพวกเกาะคนอื่นเอาฟรีๆและการที่เพื่อนอยากช่วยบ้างมันผิดด้วยหรืออันนี้เขาก็ออกมาพูดถึงเรื่องของการที่เนี่ยแหละเหมาเครื่องบินเจ็ตแล้วก็ไปเที่ยวกันอื
อืม อืม อื ม
ม
แฟนคงรวยมากอะ
รวยมากแม่
นะฮะคุณผู้ชมนะฮะก็อุ้ยแฟนชื่อน่ารักนะ
เซบาสเตียนลี
สิงคโปร์เหรอ
เขาเป็นชาวต่างชาติอะแม่อืม
เหรอ เออ ชื่อน่ารักชื่อเซฟฉันชอบผู้ชายชื่อเซบาสเตียน
<laughs> หรอ
มันดูน่ารักไง
มีความหลังอะไรหรือเปล่าแม่ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี เซบาสเตียนมันชื่อแบบฝรั่งฝรั่งที่แบบดูเป็นผู้ดีอ่ะ
แม่เคยแบบแอลหรือคุยกับผู้ชายต่างชาติไหม
คุยแต่ต่างด้าว
เอาต่างด้าวเหรอต่างด้าวไม่ใช่ต่างชาติเหรอแม่
ต่างชาตินั่นแหละ เขาจะไม่เหมือนกับผู้ชายไทย
<laughs> ยังไงมันต่างกันไงคะแม่
อันนี้เล่าประสบการณ์ส่วนตัวนะผู้ชายไทยเวลาคุยแล้วก็จะมีเรื่องของเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่ะ มันนี่ต้องมาก่อน
จะมีเรื่องของเงินทองต่อให้รักกันยังไงก็สุดท้ายก็ถูกปล้นหมด
ค่ะ หรอ
ใช่
แล้วถ้าเป็นชาวต่างชาติเหรอแม่
ชาวต่างชาติเขาจะไม่ค่อยคุยเรื่องเงินทองเขาจะคุยในเรื่องของความรักความเป็นห่วงเป็นใยกัน
อ
ความคิดถึงโหยหาเขาจะไม่คุยเรื่องเงินกับเรา
ืม แม่จะบอกว่าคนไทยโฟกัสเงินเป็นพิเศษ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายบางคน
อื
เวลาคุยกับเก้งหรือกระเทยเนี่ยจะคุยประสดสรุปตบท้ายก็จะจบด้วยเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์
ม เพราะฉะนั้นคุยกับต่างด้าวต่างชาติสบายใจสุด
เขาก็จะชัดเจนเช่นอ่ะ1,500ครับ
<laughs> เดี๋ยวก่อน <laughs> อันนี้ชัดเจนเลยนะแม่นะ
ชัดเจนว่า1,500ก็1,500 จบไม่อ้อมค้อมแต่ผู้ชายบางคนที่เคยคุยมาเนี่ยโดยเฉพาะหนุ่มๆน้องๆคนไทยเนี่ย
ไม่อ้อมค้อม อืม ค่ะ
พอคุยเสร็จปั๊บก็จะคุยวกกลับมาเรื่องเงิน
อ๋อ
เรื่องเงินผู้หญิงก็โดนทำไมต้องไปกระเทยหรือเก้งค่ะผู้หญิงแท้ๆสวยๆยังโดนกันเลยค่ะ
<laughs> เหรอ
โดนกันหมดค่ะแล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่า
อ่ะขนาดเป็นผู้หญิงต้องเปย์
หาเงินแล้วก็ซื้อกินดีกว่าไหม
สบายใจกว่า
ถูกต้องนะคะต้องมานั่งเลี้ยงมันโอ้โหไม่ไหวจริงๆคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
คือเหนื่อยอะนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
เราเหนื่อยเรื่องงานแล้วต้องมานั่งเหนื่อยกับเรื่องผัวอีกก็ไม่ไหวนะ
คือแม่แบบปลงแล้วใช่ไหม
มันเจอมาเยอะ
อืมจนเราแบบชินแล้ว
มันเจอจนคนแบบว่าคนที่แบบว่าคุณผู้ชมแล้วเจออะไรรู้ปะ หล่อมากแต่ซองเรา
อืมอืม ฮะ
หล่อมากหล่อเป็นเทพบุตรเลยไม่เคยคุยเรื่องเงินกับเราแต่กลับให้เงินเรา
โอ้โอ้ เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอแม่
กับ
อืม
หน้าตากลางๆแต่ขอเงินเรา
อืมอืม
ชีวิตเจออย่างเงี้ย
เออแล้วทำไม
ผู้ชายหล่อกับให้เงินเรา
เออ แล้วแม่ไม่เอาอ่ะไม่ชอบเขาหรอ
ฮะ ชอบก็กินกันอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรแต่ว่าผู้ชายบางคนหน้าตากลางๆแต่เขามีเสน่ห์แต่พอคุยแล้วก็จะเป็นเรื่องเงิน
อืม อ่า
เรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์
ค่ะแต่
แต่ฉันน่ะโดนผู้ชายหล่อให้เงิน
แต่ผู้ชายแบบแรกที่แม่ว่าเนี่ยมันหายากมากเลยนะ
ไม่ยากเลยแม่โดนประจำ
อืมจริงเหรอ
จริงๆจริงๆ
โอ้ยโชคดีนะ
ไม่ได้ตอนนะคุณผู้ชมเรื่องจริงฉันเจอแต่ผู้ชายหล่อให้เงินแต่ว่าฉันเจอผู้ชายธรรมดากลางๆแต่ว่าไม่มีอะไรเลยอ่ะขอแต่เงินเราอ่ะ
เอาเพราะฉะนั้นเอาแบบแรกเถอะแม่
หลายคนเจอไม่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าด่าพี่เต๋าทุกคนเจอแต่ละเคสไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม ประสบการณ์ไม่เหมือนกันอืม
ประสบการณ์มันไม่ตรงกันแต่จบท้ายด้วยการขอเงินกันหมดนะฮะ
ค่ะแม่
อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเนาะใช่ไหมช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะ
ค่ะ
Forest นะฮะวิตามินสำหรับคนวัยทองนะคุณผู้ชมนะฮะเจ้าของเป็นเภสัชกรนะฮะต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้เนี่ยใครที่เป็นวัยทองก็จะทราบอาการดีนะหงุดหงิดขี้เวียงขี้วีนจนเกิดปัญหาครอบครัวนะคุณผู้ชมนะสามีก็ไม่อยากจะมาพูดคุยกับเราเพราะเราก็อารมณ์เสียบ่อยก็ไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยเพราะว่าเราเข้าวัยทองนะฮะปรับสมดุลด้วย Forest นะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าสารสกัดมาจากธรรมชาติเลยนะไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลืองโสมตังกุยเห็ดหลินจือแล้วก็น้ำมันรำข้าวครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้เข้ามาพร้อมกับโปรสุดพิเศษเลยนะคะ ปกติ 1 กล่องราคา 495 บาท มี 10 เม็ดด้วยกันนะคะ แต่ถ้าวันนี้คุณรับไปเลย 2 กล่องแถมฟรีให้อีก 1 กล่องราคาเพียงแค่ 990 บาท ถ้ารับเป็นแบบ 3 กล่องแถมไปเลยอีก 2 กล่องราคา 1,480 บาท และถ้าคุณรับไปเลย 4 กล่องนะแถมให้อีก 4 กล่องทันที ราคาเพียงแค่ 1,980 บาทเท่านั้น สนใจติดต่อที่แฟนเพจ Florence Thailand หรือว่าที่ Line BBBEOUI นะคะ หรือว่าเบอร์นี้เลย 095 529 3555 ค่ะ
นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่
ช่วงหน้าก็ยังอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ